สวัสดีครับ ผมนาย Phukawat Charoenrat ครับ ทำงานในบริษัท เอส เอส ที พี Wood นะครับผม ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายการตลาด บริษัท เอส เอส ที พี Wood ทำเกี่ยวกับตกแต่งภายในครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด โครงการต่างๆ สถานที่ราชการ และก็สถานที่เอกชนนะครับ บริษัทดำเนินการมามากกว่า สิบ ปีครับผม โดยช่างผู้ชำนาญการของบริษัทนะครับ ความเชื่อส่วนตัวนะครับในการดำเนินธุรกิจของบริษัทนั่นคือว่าความพึงพอใจของลูกค้า เป็นความเชื่อสูงสุดในการทำงานนะครับผมตราบใดนะครับที่ลูกค้ามีความชอบหรือความพึงพอใจนะครับ ก็จะก่อเกิดธุรกิจต่อเนื่องของบริษัทครับผม ด้วยความชอบส่วนตัวนะครับในเรื่องของงานไม้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานไม้ในการตกแต่งภายใน การต่อเติม การสรรสร้างงานเฟอร์นิเจอร์นะครับมันเป็นความหลงใหลส่วนตัวอยู่แล้วครับผมในการชอบ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อเราชอบในสิ่งที่เรารัก เราก็จะสรรสร้างงานที่สวยงามมากขึ้นนะครับ เป้าหมายในอนาคตของเรานะครับสำหรับบริษัทเราอยากจะขยายธุรกิจของเราไปสู่สากลมากขึ้น เช่น ณจุดจุดนี้นะครับ เราจะเป็นที่รู้จักของ local brand นะครับ แต่ตอนนี้ครับเป้าหมายของบริษัท บริษัทอยากให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จักทั่วประเทศครับผมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าบริษัทมอบความพึงพอใจกับลูกค้านะครับ การสรรสร้างงานที่ลูกค้าชอบ การสรรสร้างงานตามจินตนาการของลูกค้า แล้วการสรรสร้างงานตามความรักความชอบของตัวเราเองนะครับ ก็จะสามารถทำให้สื่อถึงความสุขได้ทั้งสองฝ่ายครับผมครับผมสำหรับความสุขนะครับ ก็จะมีสองส่วนที่ผมให้ความสำคัญก็คือความสุขของการการทำงานนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นความสุขของลูกค้านั่นคือความสุขของผม ส่วนที่สองนะครับก็เป็นความสุขส่วนตัวก็คือการได้มีเวลา manage งานในจุดๆหนึ่งนะครับ แล้วก็การได้มีเวลา manage ความสุขเรื่องของการออกกำลังกาย การฟังเพลง การเล่นดนตรีนะครับ ก็จะเป็นความสุขในส่วนตัวนะครับ ส่วนความสำเร็จในของตัวเองนะครับ ก็ถ้าถามว่าความสำเร็จในการบริหารงานนะครับ อย่างที่บอกครับ ความสำเร็จของเราคือความสุขของลูกค้า เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเมื่อมีการบอกต่อหรือการประสานงานของลูกค้าต่างๆ ให้มีความต่อเนื่องหรือลูกค้าบอกต่อปากต่อปาก นั่นคือความสำเร็จของเราครับผม ช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดนะครับสำหรับการทำธุรกิจนั่นคือช่วงเศรษฐกิจขาลงเราจะสังเกตได้นะครับว่าแบงค์นะครับไม่ยอมปล่อยกู้ให้กับลูกบ้านนะครับโครงการต่างๆนะครับไม่สามารถกู้เกินได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเมื่อก่อนลูกค้าจะมีปัจจัยที่ว่าถ้าสมมติว่ากู้เกินได้ก็จะเอามาตกแต่งภายในแต่ตอนนี้การกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านทำให้ลูกค้าไม่สามารถที่จะตกแต่งภายในได้หรือข้อจำกัดต่างๆเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายของลูกค้าทำให้ เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับเรามากที่สุดนะครับถามว่าเราผ่านช่วงวิกฤตนี้มาได้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ บี เอ็น ไอ นะครับผมที่ สามารถที่จะสร้าง connection ให้เรานะครับ กับเพื่อนๆได้ต่างๆนานาหมายความว่า concept ของ บี เอ็น ไอ ก็คือว่าการมอบหรือว่าการให้โอกาสทางธุรกิจกับเพื่อนเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยพอเราเข้ามาอยู่จุดในกลุ่มของ บี เอ็น ไอ ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะมอบโอกาสทางธุรกิจในให้กับเราไม่ว่าจะเป็นของเรื่องการตกแต่งภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นการ renovate ออฟฟิศของตัวเองคลินิกของตัวเองหรือว่าการบอกต่อ เพื่อนต่อเพื่อนปากต่อปากทำให้ธุรกิจการดำเนินงานช่วงโควิดก็จะต้องขอบคุณ บี เอ็น ไอ นะครับที่สามารถที่จะสร้างให้กับบริษัทของเราหรือว่าธุรกิจของเราดำเนินการต่อไปได้ครับผม อยากจะแนะนำว่าตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับสร้าง connection ที่เข้มแข็งให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าการสร้าง connection ครับผมก็จะทำให้การต่อยอดธุรกิจของเราเนี่ยดำเนินการได้ราบรื่นอาจจะไม่ฟูอาจจะไม่ฟู่ฟ้าหรือว่า อลังการเหมือนสมัยก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเราร่วมมือกันและจับมือกันนะครับผมโอกาสที่จะไปรอดเนี่ยก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมสิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณนะครับสำหรับการดำเนินธุรกิจของผมก็คือว่าผมอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าโครงการนะครับหรือลูกค้าส่วนบุคคลที่เข้ามาใช้บริการของบริษัทนะครับผมและที่สำคัญนะครับอยากจะขอบคุณกลุ่ม บี เอ็น ไอ นะครับที่สามารถมอบดำเนินธุรกิจหรือมอบธุรกิจให้กับทางผมได้บ้างครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ